ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊ไปเปลี่ยนสีผมมานะคะ สีน้ำตาลเหลือบเขียวนะคะ หรือว่าคาราเมลเหลือบเขียวค่ะ สีนี้กว่าจะได้เนี่ยปุ๊ต้องฟอกสีผมถึง2ครั้งเลยนะคะ กว่าจะได้สีนี้ก็อายุ 50 แล้วนะคะ ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง อยากจะเปลี่ยนสีผมแบบแรงๆดูบ้างนะคะ เป็นยังไงคะ ถูกใจไหม สำหรับตัวปุ๊ก็ชอบนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย ทำแล้วผมไม่เสียด้วย เพราะว่าร้านนี้เนี่ยปุ๊มั่นใจ 100% เลยค่ะว่าทำสีผมแล้วผมไม่เสียแน่นอนค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ปุ๊ก็จะไปบำรุงผมนะคะ เพื่อให้ผมมันนิ่มกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมก็โอเคนะคะ จัดทรงได้ไม่เสียเลยค่ะ ถึงแม้ว่าฟอกไปแล้วถึง2ครั้ง ยังไงแล้วถ้าใครสนใจสีผมสีนี้นะคะ หรือว่าคนที่อยากจะเปลี่ยนสีผม แล้วกลัวผมเสีย ปูแนะนำเลยค่ะ ยังไงแล้วทักมาหาปูได้นะคะ ปูจะแนะนำร้านนี้ให้ค่ะ อยู่ในมหาชัยนะคะ น้องเขาน่ารักมากเลยค่ะ เรื่องผมเสียเนี่ยเขาสามารถบำรุงให้ผมเราดีขึ้นมาได้